สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม ตอนนี้พี่เตี้ยก็มาแล้วนะครับ วันนี้มี FC นะครับใจดีนะครับผมโอนเงินมาให้พี่เตี้ยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเตรียมมาให้พี่เตี้ยละ นี่เลย นะฮะแล้วหลายคนอยากจะรู้นะครับว่าผม ว่าเป็นค่าอะไรนะครับทำไมถึงต้องโอนให้พี่เตี้ยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรา จะไปหาพี่เตี้ยกันเนาะ ไปตามมาเลย โอ้ เฮ้ยเฮีย ได้ไหม อันนี้ยังไง
ตัดใหม่ดี
โอ้ อันนี้ตัดตะกร้า ตัดตัดคือเห็ดแบบนี้ป่ะ
อืม
อ๋อ นี่เลยนะครับผม มี FC ใจดีด้วย วันนี้มี FC ใจดีด้วย โอนเงินให้ด้วยอันนี้ ไม่ได้พูดว่าค่าค่าอีหยัง
บอก แล้ว
FC ใจดีโอนเงินมาให้
<laughs> ไม่จิวเนาะ
โอนเงินมาให้สี่ร้อยบาทนี่เลย
อ๋อ
สี่ร้อยบาทเอาเฮ้ยเดาค่ายัง
คาตะกร้า
ตะกร้าพบไผ่
ของไอซอนมันเอ้ยบ่แม่นของแม่นั่นบ่
ของประตูนะครับผม
ของแม่ตุ๊ก ขอบคุณค่ะแม่ตุ๊ก
ประตูก็อ่า ตอนแรกพี่เตี้ยว่าจะส่งให้อ่า
ใส่ฟรีๆเดี๋ยว
ให้ให้ตะกร้าให้ฟรีๆนะครับเพราะว่าประตูน่ะใจดีแบบว่า ส่งเสื้อผ้ามาให้ตลอดเนาะ
ก็เลยก็เลยส่งตะกร้าไปเพิ่น
อ่าพี่เตี้ยก็เลยส่งตะกร้าไปให้ประตูนะครับผม ประตูก็กลัวพี่เตี้ยขาดทุนกลัวพี่เตี้ยแบบว่า
พอดีเลยได้ทุนได้ทุนมา
อ่า จะ ขาดรายได้นะครับผมนะฮะพี่เตี้ยอ่าประตูก็เลย โอนมาให้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมนะฮะให้กับพอดีเลยเนาะขาดตะกร้าแต่ได้เงินทุนเพิ่มอีกแล้วเนาะกระเป๋าใหม่วะนี่นะ
โอ้ใส่สองมือ
นี่อย่างนี้กระเป๋า มันยำมันยำเนี่ยกระเป๋าเงินหมดนะ กระเป๋าเซเว่น โอ้ยเป็นเป็นเป็นไอ้เฮียนี่
ใส่ทุกอย่าง
มันสิบ่เฮียบ่
มันที่ยาหรอกมันไปใส่
นะครับผมนะฮะก็
ขอบคุณป้าตุ๊กนะคะขอให้ป้าตุ๊กเฮงๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณประตูมากๆนะครับ ที่เมตตาพี่เตี้ยนะครับนะฮะก็
กำลังเสียดแบบนี้ อืม
ไปไหนหน่อยไอ้ยังเนี่ยบ่เอ่ย
สำนี่ละ
อันนี้กระเป๋าเครื่องสำอางบ่
แล้วแต่แล้ว
แต่ถ้าต้องใส่อันนี้มันได้ซื้อใส่ยางใส่
แล้วสิใส่อะไร
เนี่ย
แต่แต่สิบเปียสิบเปียมันในสอดเอาเลยนะ
อื
มันมันหน่อยโพดจุดนี้
ม นะครับ โอเคไปก็มอบตังค์ให้พี่เตี้ยแล้วนะครับผมนะฮะ
ได้ทุนต่อละ
สี่ร้อยบาทนะต่อยอดนะ
ต่อยอดต่อยอด
ไปซื้อ อุปกรณ์มาเพิ่มนะ
เมื่อไรเป็นหมกคนที่ไปซื้อ
ครับผม ตอนนี้มีอันไหนหลายป่ะออเดอร์มาหลายป่ะเลย
ก็มี ของไอ้ ยังก่อน
ของ
ที่
พี่โสมนะของพี่โสมสี่ใบ
อ่า สี่ใบเสร็จแล้วรอแต่ที่อยู่ส่ง
แล้วก็ของ ของแม่พร
อ่าของแม่พรก็เสร็จแล้ว
ของแม่พรสองใบ เสร็จแล้วมา
อ่าแล้วก็ของไอ้
อ่า
เอียงที่ไอ้คุณติ๋วให้เบอร์มาน่ะ
อืม
อ่าเหลือเหลืออีกใบหนึ่งตัวนั้นนะ
อ๋อ อ่า
อ่า
ข้างในอะไรอีกแค่สองใบข้างในนะ
นี่แค่นั้น อันนั้นแหละของของคุณอีกใบหนึ่งแล้วก็เหลือเหลือเหลืออีกใบนั่นแหละอีกใบหนึ่งยัง
อ๋อ
ยังไม่มีคนเอา
ครับผม นะ นี่แหละครับผมหลายคนก็สงสัยว่า เอฟ ซี โอนเงินให้พี่เตี้ยทำไมนะครับผมก็เป็นค่ากระเป๋านี่เองนะครับค่าตะกร้าเนาะ
อ๋อ
คาตะกร้าสาว
อ่านะครับก็ขอบคุณแม่ตุ๊กมากๆเลยนะครับผมนะที่เมตตานะครับบางทีก็ส่งเสื้อผ้ามาให้ส่ง
กระเป๋ามาให้
ของขวัญมาให้เนาะ นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปตลาดแล้วนะครับเตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับผมไปแล้วเด้อ
ค่ะ เมา จะแซ่บ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ